ขี่เวฟไปแม่สอดใช้ค่าน้ำมันเท่าไหร่
น้องแดงมาแก้ตัวนะจากรอบที่แล้วนะครับที่น้องแดงเคยมาเสียที่นี่แหละ น้องแดงอยู่ดีก็ดับเลยเหมือนบิดไม่ขึ้นแล้วก็ดับไปเลย เอ้ย
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถูไถไบเวฟทริปนี้ผมจะพาทุกคนขี่น้องแดงไปเที่ยวภาคเหนือกันบ้างหลังจากที่หลายๆคนเรียกร้องนะครับอยากให้น้องแดงไปเที่ยวภาคเหนืออีกครั้งวันนี้นะครับรถผมก็ได้เตรียมเสร็จสรรพหมดเรียบร้อยแล้วดูสภาพนะครับเยินมากๆนะครับกล่องนะครับยังแตกกระจายเลยนะฮะทริปนี้นะครับเราไม่ได้ติดกล่องข้างไปนะครับเราไปสภาพนี้เลยนะครับมีของเต็มกล่องหลังนะครับตอนนี้คือเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เต็มแบบ แน่นอะ แน่นกล่องเลยนะครับทุกคน กระเป๋าหน้านะครับมีอันนึงแล้วก็ตะกร้าหน้าเต็มเลยนะครับจะมีพวกอุปกรณ์พวกกับฉีดโซ่มีรองเท้านะครับมีถังน้ำมันสำรองมีเสื้อกันฝนเดี๋ยวอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับที่ผมใช้ในทริปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับตอนนี้เครื่องนะครับก็ยังเป็นเครื่องห้าสามนะครับที่เราอัปเดตกันล่าสุดเลยยางมิชลินนาคีนะครับโซ่สเตอร์ไล่สิบสี่ สามสิบห้านะครับโซ่ อาร์ เค โอลิงสี่สองแปดทั้งหมดนี้ก็คือสเปครถผมนะครับเบาะก็ซ่อมเรียบร้อยนะครับถ้าใครได้ดูทริปชุมพรนะครับล่าสุดที่เราไปมานี่คือแบบเครื่องเหนียวมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันตอนเช้านะครับตอนนี้ก็เตรียมรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนขี่น้องแดงเนี่ยกลับไปที่แม่สอดอีกครั้งนะครับรอบที่แล้วเนี่ยน้องแดงอ่ะพังคาเนินเลยนะครับที่แม่สอดพบพระนะครับแต่ว่ารอบนี้อาจจะไม่ได้ไปพบพระนะเดี๋ยวดูก่อนว่ายังไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปให้ถึงแม่สอดก่อนรอบนี้หวังว่าจะไม่พังกลางแม่สอดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขนของไปเยอะมากนะครับรอบนี้แต่ทุกอนูของรถที่ขนไปได้คือเต็มหมดเดี๋ยวเราเตรียมตัวแล้วก็เดินทางกันนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมลองใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้ดูนะนี่เป็นรุ่น Top Speed นะครับเบอร์สี่สิบสังเคราะห์ร้อยเลยอันนี้เป็นน้ำมันเครื่องกรุ๊ปสี่บวกห้าผมได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทผมสั่งจาก TikTok นะครับร้านนี้นะครับพี่เขาไล่น้ำมันเครื่องบ่อยมากผมรู้สึกว่าใส่อีแดงแล้วมันเข้ามากนะครับกับน้ำมันเครื่องตัวนี้เดี๋ยวเอาไปถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนเดินทางตัวนี้จะเกรด สูงกว่า เจ็ดพันหนึ่ง ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่อะไรวะเสื้อกันฝนมาถึงพอดีแจ่มเลย นี่ครับเสื้อตัวนี้ เสื้อกันฝนเขาอ่านว่าโพลี โพลี อ่านว่าโพหรือโพเล่ใครอ่านยังไงบอกผมหน่อยดิ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงนะครับอันนี้ผมสั่งไซส์ M สีแดงมานะผมสั่งไอ้ถุงกันน้ำรองเท้ามาอีกอันนึงก็พร้อมลุยนะครับทริปนี้ เหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ในคอมเมนต์ไว้แล้วกันจะได้ เข้าไปกดตามกันได้นะครับ
เริ่มเดินทางจากกรุงเทพนะครับ เวลาหกโมงครึ่งนะครับ คิดถึงน้องแดงขี่ไกลๆเหมือนกันเนี่ยคราวที่แล้วไปชุมพรก็ประมาณห้าร้อยโลเนาะ อันนี้เราไปเชียงใหม่ประมาณเจ็ดร้อยโล แต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้นะครับ ผมจะพาขึ้นทางแม่สอดก่อนนะครับ ไปวนขึ้นทางข้างหลังนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้พายุเข้าไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะเริ่มเบาลงละ ไม่รู้ว่าค่าน้ำมันไปแม่สอดเท่าไหร่นะครับ สำหรับเจียโน่จำได้ว่าประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะ แต่ว่าการใช้เวลาน่าจะนานกว่าน้องโน่นะครับ เพราะว่าผมจะขี่ยืนพื้นประมาณ แปดสิบเก้าสิบ พอนะครับ เราเน้น save เครื่องด้วยนะครับ มันเป็นลูกใหญ่ ต้องขี่แล้วก็พักบ่อยๆ เราจะออกเส้นคลองเจ็ดนะครับ วิ่งโรจนะเข้าอยุธยาเลยนะฮะ เส้นนี้น่าจะล่นระยะทางได้ไกลนะครับ แล้วก็ไม่ต้องผ่านรถติดฝั่ง รังสิตด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกไม่ไกลนะครับ ก็น่าจะเจอกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยนะครับ น่าจะยาวไปถึงแม่สอดเลย ก็เตรียมพร้อมนะครับวันนี้ ยาวไป เนี่ยครับ ด้านหน้าเราก็ถึงวังน้อยแล้วนะครับ ผมจอดพักรอบนึงก่อนนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าเราขนสัมภาระอะไรยังไงบ้างนะครับ จากตรงนี้นะครับ เราก็จะตรงเข้าอยุธยาไปเลยนะ ด้านหน้าก็คือถนนพหลโยธินนะครับ โอ้ ช่วงเช้าเส้นนี้มอไซค์โคตรเยอะครับ เฮ้ย สิบล้อ ตอนนี้เราถึงอยุธยาแล้ว น้องแดงนี่คือแบบสำหรับผมนะ ความรู้สึกคือเครื่องแน่นมาก เครื่องไม่มีอาการ รู้สึกว่าเครื่องรอบนี้ทำมาดีมากเลยนะ นิ่งๆเลย เออ เข้าโค้งมีโยนนิดนึง เดี๋ยว ต้องปรับโช้คหลังสักหน่อย เราเข้าถนนเอเชียหมายเลข สามสิบสอง แล้วนะครับ ยาวๆเลยนะครับวันนี้ เหลือ สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลนะครับ สู่แม่สอด ข้างหน้าเริ่มมีกลุ่มฝนละ ผมชอบ feel ขี่เวฟมากเลยครับ ตอนนี้มันย้อนกลับไปตั้งแต่แบบช่วงทำช่องใหม่ๆ อีกอย่างหนึ่งคือมันประหยัดมากเลยครับสำหรับเวฟ แต่ถามความประหยัดตัว ร้อยสิบ ตัวเนี้ยกับ ร้อยยี่สิบห้า ที่ผมขี่อะ ตัวไหนประหยัดกว่ากัน บอกว่า ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ร้อยยี่สิบห้า ประหยัดกว่าในความเร็วเท่าๆกันนะครับ แต่ว่าต่างกันเยอะไหมไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ประมาณแบบไม่ไม่เกิน สิบ โลลิตรอะ ถ้าขี่เนี่ย แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยยี่สิบห้า ก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบ ปลายๆถึง หกสิบ ส่วนคันนี้ก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบ ต้นๆอะไรประมาณเนี้ย แต่ข้อเสียเปรียบสำหรับคันนี้ก็คือถังน้ำมันมันแค่ สามจุดเจ็ด ลิตรนะครับ ถังเล็กมากก็เต็มที่ก็ ร้อยยี่ ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้า ประมาณเนี้ย เอาคันนี้มาวิ่งที่ไรก็ต้องพกถังน้ำมันสำรองไว้ตลอดนะครับ แต่ถังสำรองของผมไม่ได้พกใหญ่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ผมพกเป็นขวดเล็กๆ อันนี้ก็บางปะหันนะครับ ในอยุธยานะครับ ใกล้เข้าอ่างทองแล้ว มันเพลินดีอ่ะ มันขี่แล้วแบบไม่ต้องคิดอะไรนะครับ ไปเรื่อยๆ เท่าที่รถไปได้ นี่ผมใช้คันเร่งน้อยมากนะ ผมไม่อยากเค้นมัน เพราะว่าปลอกเสื้อสูบมันเริ่มบางแล้ว ก็เลยจะขี่แบบ safe ที่สุดนะครับ แล้วก็มันจะได้แบบวิ่ง จะได้ใช้แบบทนๆหน่อยนะ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับ รอบนี้ทำมารู้สึกว่ามันค่อนข้างโอเคมากเลยครับ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง top speed ไปด้วยนี่แบบโอ้ นิ่งเลยอะ เข้าเกียร์แบบสบายมากนะครับ ต่างกันเลยอะ ด้านหน้านะครับ เรากำลังจะเข้าเขตจังหวัดอ่างทองนะฮะ ตอนนี้ก็เวลา เจ็ดโมงห้าสิบนะครับ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ มาถึงนี่ละ น้ำมันเริ่มขยับแล้วนะครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะทานข้าวที่อำเภออินบุรีนะครับ อ๋อ นี่น่าจะเป็นด่านความเร็วนะครับ เห็นเขารายงานกันมาอยู่ แต่ผมยังไม่มั่นใจเลยว่าเขายิงจากตรงไหน <laughs> สำหรับด่านนี้นะ ส่วนน้องแดงเหรอ ไม่เกินแน่นอนบอกเลย เรามาถึงที่อินบุรีแล้วนะครับผม เดี๋ยวแวะทานข้าวปั๊มนี้ก่อนนะครับ เริ่มหิวแล้ว ตอนนี้เวลา แปดโมงครึ่งนะครับ สองชั่วโมงครึ่งพอดี น้ำมันใกล้ลงมาขีดแดงแล้ว เดี๋ยวดูกันว่าเราจะไปได้อีกไกลหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีครัวยุงข้าวอยู่นะ ไอ้น้องหมา <laughs>
มาครับ มื้อนี้ก็กะเพราเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็น้ำเก๊กฮวยนะครับ ขออนุญาตทานสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่รถอยู่ตรงนี้ ครับ เดี๋ยวว่าจัดของมายังไงบ้างนะครับ มาเช็คฝนกันนิดนึงนะครับ อันนี้แอป Rain Viewer นะ นครสวรรค์โล่งนะครับ ไอ้ตรงที่มันเป็นแดงๆเนี่ย น่าจะเป็นโซนที่พายุเข้านะครับ ถ้าตามทางเลยคือไม่มีแล้วนะ มีที่แม่สอดอีกทีนึงเลย ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปถนนสามสามด้วยนะ ไปถ่ายรูปตรงนั้นสวยมากนะครับ อันนี้ก็คือสภาพรถผมนะ อันเนี้ยก็คือเสื้อกันฝนนะครับ ด้านล่างก็จะมีถุงรองเท้าที่มันกันน้ำนะครับ มีรองเท้าอยู่ตรงนี้คู่หนึ่ง แล้วก็มีพวกที่ฉีดโซ่ พวกหล่อลื่นอะไรอยู่ในเนี้ย ชุดหนึ่งนะครับ มีน้ำมันเครื่องด้วยเอาไว้มาเติมนะครับ กระเป๋าอันนี้ใส่พวกกล้องนะครับ อุปกรณ์กล้องนิดหน่อยนะครับ แล้วก็พวก อ่า กระเป๋าเล็กๆน้อยๆนะครับ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ ส่วนหลังกล่องเนี่ยใส่พวกเสื้อผ้านะครับ ครีม พวกอาบน้ำ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์กล้องนิดนึงนะครับ ประมาณนี้แหละ แน่น แน่นทุกจุดนะครับ ใต้เบาะก็จะมีเครื่องมือนิดหน่อย เครื่องมือที่เติมลมอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
ไปกันต่อครับ ตอนนี้เก้าโมงครึ่งนะครับ พักทานข้าวมาเกือบชั่วโมง ตอนนี้ก็ Welcome to China แล้วนะฮะบรรยากาศตรงนี้ดีมากครับ ระหว่างเมืองชัยนาทไปอุทัยธานีนะครับ ตอนนี้น้ำมัน เออ น้ำมันหมดแล้ว เอาละครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันปั๊มนี้นะครับ ปั๊มแรก วิ่งมากี่โลนะ เกือบสองร้อยโลอ่ะ ประหยัดมาก <laughs> เดี๋ยวผมคำนวณให้ว่าได้เท่าไหร่นะครับ ผมมาได้รับคำถามมาว่า เออ ทำห้าสามขยายลูกเพิ่มขึ้นเนี่ย มากินน้ำมันเยอะขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวดูว่าได้เท่าไหร่ เก้าห้าเก้าห้า
ถังแรกนะครับ วิ่งมา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโล ก็เติมไปร้อยหนึ่ง ได้หกสิบสามโลลิตรพอดีนะครับ จริงๆอ่ะเขาเติมให้ผมไม่เต็มนะครับ มันน่าจะเหลือจริงๆประมาณ หกสิบ โลลิตรได้อยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวไปดูถังต่อไปกันนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครสวรรค์แล้วนะครับ วันนี้ลมส่งท้ายเรานะครับ ค่อนข้างขี่สบายขี่ง่ายนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นทางแยกเลี่ยงเมืองหนึ่งสองสองแล้วก็ถนนหมายเลขหนึ่งนะครับขึ้นตรงไปในอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับเดี๋ยวเราเลี่ยงเมืองไปนะครับไปทางกำแพงเพชรนะครับ ก็จากตรงเนี้ยก่อนถึงทางเลี่ยงเมืองเนี่ยไปกำแพงเพชรจะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโลนะครับจากกำแพงเพชรออกไปประมาณหกสิบกว่าโลก็ถึงตากกันนะครับแต่ถังเนี่ยผมว่าน่าจะถึงกำแพงเพชรนะ ไม่น่าถึงตาก น่าจะไม่พอ ถ้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพอ ตอนนี้น้ำลงมาถึงแถวนี้เนี่ยแดงแบบแดงแล้วก็ไหลแรงมากนะครับเนี่ย ผมเพิ่งติดตามข่าวนะครับตอนนี้ทางเหนือนี่น้ำท่วมหนักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะพยายามตรวจสอบเส้นทางก่อนเดินทางไปนะเพราะว่าผมไม่อยากติดเหมือนรอบก่อนนะครับรอบนี้มาคนเดียวด้วยนะ ด้านขวามือเรานะครับที่เป็นภูเขาสองลูกเนี่ย เรียกว่าเขาหน่อเขาแก้วนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าลูกไหนเรียกเขาหน่อเขาแก้วนะครับแต่ลูกข้างหลังนู่นน่ะเราสามารถขึ้นไปข้างบนได้นะผมจะบอกว่ามันสวยมากนะครับตอนขึ้นไปแต่ว่าผมขาสั่นมากเหมือนกัน ผมมันไม่ได้ขึ้นมานานมากๆแล้วเดี๋ยวมีโอกาสผมจะพาทุกคนมาขึ้นที่นี่นะช่วงที่ควรขึ้นนะครับก็คือ ไม่เช้าก็เย็นเลยนะครับแล้วก็พกน้ำไปด้วยที่สำคัญนะครับ ที่เนี่ยลิงเยอะมากต้องระวังลิงด้วยนะครับ เวลามาจอดรถอะอย่างมอไซค์เงี้ยก็พยายามเก็บของให้มิดชิดนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดกำแพงเพชรครับ เย่เย่เย่เข้ากำแพงเพชรแล้วนะฮะ ตอนนี้ฝนเริ่มลงปล่อยๆแล้วนะครับ ได้เวลาเติมน้ำมันนะครับ ตกขีดแดงละ ได้เติมที่กำแพงเพชรพอดีนะครับ ถังที่สอง อีกทีนึงก็น่าจะถึงเลยนะ เราเติมพร้อมน้องโรสเลย น้องโรสถัง ห้าจุดสี่ ลิตร คันนี้ถัง สามจุดเจ็ด ถังนี้นะครับ ลงมาเหลือ สี่สิบแปด โลลิตร มันก็ชดเชยถังแรกที่เราเติมไม่เต็มนะ ตอนนี้ได้ค่าเฉลี่ยรวมอยู่ที่ ห้าสิบห้า โลลิตรนะครับ ประหยัดมาก ฝนเริ่มลงนะครับ แต่อากาศดีครับ อากาศดี เนี่ยครับ เรากำลังข้ามมาสู่จังหวัดตากนะครับ ตรงนี้ก็คือวังเจ้านะครับ นะครับ เราก็จะเห็นป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดตาก ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดตากป้ายสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปทางแม่สอดนะ ก็ย้อนเส้นทางเดิมเลยนะครับ กับคลิปก่อนนะครับ ที่พาน้องโน่มา เดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่แม่สอดนะครับ แล้วก็จะขึ้นเลอต่อกันนะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปทางแม่สอด ถนนหมายเลขสิบสองนะครับ ก่อนขึ้นมันก็จะมีปตท.อยู่ปั๊มหนึ่งนะครับ เผื่อใครน้ำมันหมดอะไรเงี้ย ก็แวะเติมกันก่อน ก่อนจะขึ้นเขากันนะฮะ ส่วนของผมมันยังเต็มอยู่ เริ่มขยับแล้ว น่าจะพออยู่ เจ็ดสิบเก้ากิโลนะครับ อุ้ย ฝนหรือเปล่าวะ
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ทางแยกตากแม่สอดนะครับปตทแรกเลยก่อนขึ้นเขานะครับฝนตกครับ ไม่รู้ว่าตกยาวถึงแม่สอดเลยเปล่าก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ไปลุยกันดีกว่านะครับตอนนี้น้ำมันยังเต็มอยู่นะ ไปไปไป
ไปลุยกันต่อทุกคน ตอนนี้ฝนน่าจะตกคุมทั่วเขาเลยนะ ก็ลุ้นดูว่าจะตกถึงแม่สอดเลยหรือเปล่านะครับก็เหลืออีกเจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับถนนน่าจะลื่น ตอนนี้หลักๆนะครับผมก็เนี่ยใส่ถุงคลุมรองเท้าเลยนะครับไม่อยากให้เท้าเปียกนะครับเพิ่งเริ่มทริปเท้าเปียกถุงเท้าเปียกเมื่อไหร่มันก็จะมันไม่ค่อยสบายตัวนะครับเพราะว่าศูนย์รวมเส้นประสาทมันอยู่ที่เท้านี่แหละอะไรก็เปียกได้นะครับยกเว้นเท้านะโชคดีที่เอาเสื้อกันฝนตัวนี้มาอยู่แล้วนะครับตัวนี้กันฝนได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วเดี๋ยวเอาไว้หนักๆหน่อยก็เดี๋ยวค่อยใส่เสื้อกันฝน อีกตัวหนึ่งเข้าไปนะครับ แต่ผมชอบนะบรรยากาศเนี่ยโคตรชอบเลย สดชื่น
สรุปผมว่าผมใส่ดีกว่า มันน่าจะหนักเกินละ <laughs> การเลือกเสื้อกันฝนของผมอะ ทำยังไงก็ได้ให้เราไม่ต้องแบบถอดหมวก หรือว่าถอดอะไร คือเราสามารถใส่ทับได้เลยอะ ก็คือเราจะดู เสื้อที่มันเป็นแบบเป็นซิปอะเหมือนคล้ายๆเสื้อเชิ้ตอะคือมันสามารถสวมทับได้เลยนะครับ มันจะมีบางรุ่นที่แบบเราต้องสวมผ่านคอใช่ไหม มันก็ต้องถอดหมวกอะไรเงี้ย บางจังหวะมันไม่ทันอะไรเงี้ย
รอบนี้นะครับน้องแดงมาแก้ตัวนะจากรอบที่แล้วนะครับที่น้องแดงเคยมาเสียที่นี่แหละขึ้นเขายาวนะครับเครื่องมันโอเวอร์โหลด ทั้งน้ำหนักทั้งการไล่สเตอร์มานะครับไม่พอ เรียบร้อยเลย แต่รอบนี้น่าจะโอเคนะอากาศไม่ร้อนด้วยฝนตกนะครับ เครื่องไม่ร้อนเท่าไหร่ ก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับเริ่มขึ้นเขาละเดี๋ยวผม ขี่ไปเรื่อยๆตามรอบเครื่องแล้วกัน มันชันจริงครับเส้นนี้ ว้าว สวยสวยสวย หมอกมาหมอกมา โหลมแรงมากเลย ตรงนี้มาสองรอบ เจอหมอกสองรอบเลย ผมจะบอกว่าวันนี้บรรยากาศโคตรดี ฝนก็ตกนะครับ โคตรชุ่มฉ่ำเลย ชอบ <laughs> ชอบมาก น้องแดงก็ขึ้นได้มาเรื่อยๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ค่อยๆไต่ขึ้นนะครับ ไม่เค้นเครื่องเท่าไหร่ สบายๆนะครับ รอบที่แล้วนะครับ ผมจอดน้องโน่ไว้ตรงนั้นน่ะ แล้วก็ถ่ายรูปไปมุมนี้นะครับ สวยมาก อันนี้ขึ้นมาสักพักหนึ่งอ่ะ เลยมูเซอร์ครับ ก่อนลงเขาลูกเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางลงลาดชันนะครับ ใช้ความระมัดระวังเลยนะครับ ตรงนี้เราเหลืออีก สามสิบสอง กิโลนะครับ เราก็จะถึงที่พัก เดี๋ยวผมจะพาไปแวะกินข้าวผัดกุ้งก่อนนะครับ มันจะมีร้านนึงอร่อยมาก ผมไปชิมรอบที่แล้ว แล้วแบบกลับมาอีกรอบแล้วติดใจอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปกินเนี่ย ก่อนเข้าโรงแรมนะ ผมก็น่าจะนอนโรงแรมเดิมนี่แหละ มันถูกแล้วก็แบบสบายอ่ะเหลือ ยี่สิบ กิโลสุดท้ายนะครับ ฝนน่าจะหยุดแล้วแหละ โอ้โหสวย เรากำลัง landing ลงสู่แม่สอดนะครับ อีกประมาณน่าจะลงเขาประมาณ ห้าหก โลนะครับ แต่ว่าทางลงเขาเนี่ย ดูพื้นดิ ต้องขี่ระวังเลยเนี่ย โอ้โห ขูดซะเลื้อยเลย สิบสามกิโลสู่แม่สอดนะครับ เราเห็นเมืองแม่สอดแล้วนะฮะ เย้ ถึงแล้วแม่สอด ก็ใช้เวลาทั้งหมดนะครับ เก้าชั่วโมงครึ่งนะ มาถึงนี่ รวมพักรวมอะไรด้วยนะครับ
และนี่ก็คือเมนูที่ผมติดใจนะครับ มันอร่อยมากนะครับ อันนี้เป็นข้าวผัดกุ้งนะ เป็นกุ้งที่แบบเขาแกะแล้วอ่ะ อืม ฟีลประมาณกุ้งสับนะครับ ข้าวเนี่ย ถ้านึกไม่ออกก็คือเหมือนข้าวบริยาเบียนี่อ่ะ ที่ผมเคยกินที่มาเลย์มันเป็นข้าวยาวๆหน่อย แต่ว่าไม่เชิงเบียนี่หรอก เหมือนเป็นข้าวดอยหรือเปล่าไม่มั่นใจ แต่กินแล้วอร่อยมากครับ นี่ อันนี้เป็นต้มเล้งนะครับ ใส่ใบกะเพรานี่แซ่บมาก ขออนุญาตทานก่อนนะครับ
โอเค ถึงแล้วนะครับ โรงแรม O2 Hotel นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเปิดห้องก่อน ไม่รู้มีห้องว่างป่ะ น่าจะมีแหละ
เรียบร้อยครับ <coughs> แล้วก็มาถึงห้องแล้วนะครับ ห้องโคตรดี อันนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะ นี่ครับ มีซิงค์นะครับ อยู่ตรงนี้ มีเตาด้วยนะ ตู้เย็น แล้วก็ห้องนั่งเล่นตรงนี้ ห้องนอนอยู่ตรงนี้นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ที่แม่สอด โรงแรม O2 นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บของอะไรก่อนแล้วกันนะครับ ฝนตกหนักเลย อ้าว ไม่ตกละ เห็นน้องแดงจอดตากฝนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวผมลงไปฉีดโซ่เพิ่มก่อน เพราะว่าลุยฝนลุยน้ำมา ที่นี่มันตกตกหยุดหยุดอ่ะ มันไม่ได้ตกแบบตกหนักตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ กับเส้นทางเลอตอที่ผมจะพาวิ่งขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวก็ตอนเย็นเดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำมันนะครับ จะได้คำนวณค่าน้ำมันด้วยนะครับ น่าจะประมาณสามร้อยนิดๆนะครับ มาดูค่าน้ำมันปัจจุบันนะครับ ค่าน้ำมันปัจจุบันตอนเนี้ยเราเติมไปสามร้อยสิบบาทนะครับ มาถึงแม่ระมาดแล้วนะครับ ในระยะทางห้าร้อยสิบสี่กิโลนะครับ โคตรประหยัดเลย <laughs> ประหยัดมากครับ ตอนเนี้ยน้องแดงผมได้ ห้าสิบสี่จุดหกสอง โลลิตรนะครับ ก็ประมาณนี้ ถือว่าประหยัดพอควรเลยนะครับ สำหรับ ห้าสิบ โลลิตรเนี่ย